ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
มาแล้ว
มาแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และแน่นอนเราบอกกันมาสองวันแล้ววันนี้เป็นวันที่สามที่จะบอกกันว่าอย่าพลาดเด็ดขาดกับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
ยกทัพ
สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ
ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันพัทยาห้ามพลาด
เรายกทัพใหญ่นะครับกว่า แปดสิบ ล้านค้าแล้วก็ยังมีครัวคุณต๋อย Selected ไปอีกครับ
อืม
เต็มเพียบครับ
หลายคนชาวบ้านชาวเมืองบอกคุณลุงคุณป้าอาจจะไม่เข้าใจเอ้ยอะไรวะมีแปลกกว่าแปดสิบร้านค้าและครัวคุณต๋อย Selected คำว่า Selected คุณป้าคุณลุงครับคือของหายากตามจังหวัดต่างๆที่มีน้อย
ใช่ ใช่
และของดีเราเอามารวมกันในวันนี้มาแน่นอน
ใช่ แล้วเอามาถึงที่ท่านไม่ต้องไปหาที่ไหนมาถึงที่
ใช่
ครับ
และที่สำคัญที่สุด แปดสิบ ร้านค้าที่ว่านี้ก็อั้นกันทั้งนั้นอั้นฝีมือ
โอ้โห โอ้โห
อั้นข้าวของอั้นความรู้สึกนะฮะเพราะฉะนั้นของที่ไปวันนี้ดีสุดๆเต็มเพียบสุดๆและตัวท่านเองนะคนทั่วไปก็อั้นไหมคุณว่าอั้นไหม
ครับ จริง
โอ้
อั้นเนอะ
ก็อัน
มาเจอกันดีกว่ามาเจอ
เออ
ก็เพราะเป็นแบบนี้ไงเราถึงได้ได้รับความอนุเคราะห์ด้วยความร่วมมือนะครับจากททท.พัทยา
กันดีกว่ามาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็เมืองพัทยา
และก็ เมืองพัทยาด้วยและก็สื่อมวลชนทุกแขนงของ
อูขอบคุณมากเลย
ครับ
พัทยาขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ร่วมมือกันแล้วก็ขอเชิญพี่น้องชาวชลบุรีบางแสนพัทยา
ระยอง
ระยองจันทบุรีฉะเชิงเทราเชียงใหม่อะไรมาได้เลยนะครับเชียงใหม่
บางละมุงมาให้หมด เออ เชียงใหม่เหรอเชียง
มาได้มาได้
มาลงกรุงเทพ
เชียงใหม่
มาได้
แล้วก็นั่งมา
จะมาด้วยเหรอ
มาได้มาทุกทุกอยากมาเที่ยวนะ
โอ้จะไกลไปนะ
อ้าวก็มาจากเชียงใหม่จะมาเล่นน้ำพัทยาก็มาถึงลงที่สุวรรณภูมิแล้วก็มาพัทยาเลย
อ๋อ ใช่ครับมากันเลยมากันให้สนุกเลยนะครับเวลาห้างเปิดปุ๊บเราอยู่ที่นั่นกันเรียบร้อยอยู่จริงๆนะครับ
ครับ เจอเลยอะ
ครับ
พวกผมอยู่เลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไปพบกันที่นั่นนะฮะความสุขเต็มที่อยู่ที่นั่นแต่วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกท่านอีกประโยชน์และก็โทษทุกอย่างเวลาที่มันมีประโยชน์ถ้าทำมันผิดทางแล้วไม่ถูกทางแล้วก็เยอะเกินไปน้อยเกินไปก็บางทีมันก็มี
มีโทษ
มีโทษ
ครับ
มีโทษนะครับเพราะ
วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของประโยชน์แล้วก็ข้อควรระวังของดอกอัญชัน
อัญชันในระหว่างที่ผมพูดไปเดี๋ยวคุณโก้ก็จะชงตัวน้ำอัญชันนะครับทีนี้มารู้จักกันครับดอกอัญชันเนี่ยมีสรรพคุณเฉพาะนะครับจากสารสีม่วงของดอกอัญชันในนั้นเนี่ยจะมีสารแอนโทไซยานินนะครับซึ่งมีหน้าที่ไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตครับทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีมากขึ้นครับเช่นไปเลี้ยงบริเวณรากผมก็ช่วยทำให้ผมเนี่ยดกดำเงางามไปเลี้ยงบริเวณดวงตาก็จะช่วยบำรุงสายตาไปด้วยในตัวนะครับหรือไปเลี้ยงบริเวณปลายนิ้วมือเนี่ยก็จะช่วยแก้การเหน็บชาได้ด้วยครับที่สำคัญนะครับสารนี้นะครับยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดเส้นเลือดอุดตันได้ จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจอุดตันครับ ดอกอัญชันสดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนำไปต้มทำเป็นเครื่องดื่มเนี่ยหรือนำไปตากแห้งชงเป็นชาก็ได้ครับโดยน้ำอัญชันนะครับมีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานและก็เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายนะครับมีส่วนช่วยในการชะลอวัยและริ้วรอยแห่งวัยครับช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วยครับ
และก็ยังช่วยล้างพิษทั้งหลายล้างสารพิษท่านผู้ชมครับ
ครับ
แล้วก็ของเสียออกจากร่างกายของเราได้ด้วย
ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
น้ำคั้นจากดอกสดดอกสดเลยใช่ดอกสดและก็ใบสดยังช่วยบำรุงสายตาแล้วก็แก้อาการตาฟาง
อัญชัน ใบสดเหรอ
ใช่ทั้งตาฟางตาแฉะและยังช่วยป้องกันโรคต้อกระจกได้อีกด้วยต้อหินได้ไหม
ใช่ครับ ต้อหินได้ด้วยครับโรคตาเสื่อมได้ด้วยจากเบาหวานนะครับแล้วก็ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการมองเห็นให้ดียิ่งขึ้นแต่ทีนี้มีข้อควรระวังครับ
ครับ
ฟังดีๆนะครับ ไม่ควรดื่มน้ำดอกอัญชันแทนน้ำเปล่า
อันนี้ฟังดีๆเลยบางคนพอบอกว่าดีขึ้นมาฉันชงอัญชันกินมัน
ครับ
กินอย่างเดียวเลย
ทั้งวัน ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ครับ
ไม่ควรดื่มน้ำดอกอัญชันแทนน้ำเปล่าในปริมาณที่เข้มข้นเพราะจะทำให้ไตของเราเนี่ยครับทำงานหนักเนื่องจากว่าต้องขับเอาสารสีม่วงจากดอกอัญชันเนี่ยออกมา
ใช่
ดอกอัญชันนะครับมีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือดผู้ที่มีเลือดจางจึงห้ามรับประทานดอกอัญชันเด็ดขาดหรืออาหารเครื่องดื่มที่ย้อมสีด้วยดอกอัญชันนะครับทีนี้มาดูที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันความ
สูง
ความดันสูงหรือต่ำก็ตามนะครับ
แล้วแต่
ควรงดบริโภคหรือถ้าจะบริโภคก็แต่น้อยเท่านั้นนะครับเพราะจะทำให้เกิดอาการหน้ามืดครับและหมดสติได้ง่ายควรหลีกเลี่ยงการกินดอกสดและกลีบเลี้ยง
แล้วก็ คือพูดตรงๆดอกสดอะควรหลีกเลี่ยงอะ
ใช่ครับกลีบเลี้ยงก็ด้วยนะครับหรือว่าขั้วดอกที่มียางเพราะจะทำให้ระคายเคืองในลำคอส่วนเมล็ดเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ครับนี่อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่เอามาฝากกันเกี่ยวกับอัญชัน
ครับ
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอ่า
นะ
นี่หนูชงกับมือเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นอยู่
ใช่
อ่ะช่วยยกแก้วนู้นให้หนูนะฮะ
ได้ครับ
อ่า
อ่า
โอเคครับไปอ่าอ่าชิมชิมแก้วนี้เลย
ผม
โอเค
เป็นไง
โอ้โก้นี่พูดจริงนะ เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ทำอะไรก็อร่อย
อร่อยครับ
ผมพูดจริงๆ
ขอบคุณมาก
ผมไม่ได้พูดเลยจริงๆขอขอบคุณจริงๆโปรดิวเซอร์เล็กที่เตรียมเครื่องมาให้พร้อมนะครับ
อ้าวคุณยังชมเขาอยู่เลย
คือ ก็มันเป็นคนชงอะมันไม่ได้เตรียมเครื่องอะไรเลยเออเขาเตรียมมาจนครบอ่ะ
วันนี้ก็จะ
อร่อย
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของประโยชน์แล้วก็ข้อควรระวังดอกอัญชันนะครับแต่ที่แน่นอนนะครับเรามีนัดกัน สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
อืม
อร่อยอ่ะ
ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยานะครับกับงานครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
ครับผมกว่า
อย่า
โอ้โห
แปดสิบร้านอย่างที่บอกแล้วก็ของดีของเด็ดในแต่ละประเทศนี้นะครับครัวคุณต๋อย
พลาด
Selected เรายกมาเยอะเลยครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดไปเจอกันที่นั่นเจอจริงๆนะฮะเจอผมสามคนนั้นแน่ๆอยู่แล้วแต่ขอโทษนะฮะมีเซอร์ไพรส์
ครับ แน่นอน อุ้ย
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เป็นฝ่ายถั่วเขียวครับ
กินด้วยของหวานแล้วมันฟิน
อ่าใช่ครับ
เป็นเป็นฝ่ายถั่วเขียวเจ้าแรกของไทย
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เฮ้ย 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 ครัวคุณต๋อย